สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เรื่องบางเรื่องมันก็เศร้า อั้ม พัชราภา โพสต์เพลงสุดเศร้าหลังโสด ลั่น เรื่องบางเรื่องมันก็เศร้านะ แฟนๆ ให้กำลังใจเพียบ ปิดฉากความรัก ห้า ปีเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคู่ของไฮโซโพกประธานวงพรประภา กับอั้ม พัชราภา ที่ฝ่ายชายได้ออกมายอมรับว่าทั้งคู่เลิกกันแล้ว ส่วนเหตุผลนั้นเป็นเรื่องของคนสองคน ซึ่งสาวอั้มจากที่เห็นแล้วในช่วงนี้มักที่จะเดินทางท่องเที่ยวอยู่กับแก๊งเพื่อนอยู่บ่อยครั้ง ก่อนหน้านี้ได้เผยถึงสาเหตุการเลิกลากับไฮโซโพกในครั้งนี้ว่า จริงๆแล้วอั้มก็อยู่ของอั้มเฉยๆเลยนะ อั้มคือเลิกกันตั้งแต่ สิบ ธันวาคมแล้ว ก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย คือเราก็ไม่รับรู้เรื่องอะไร ที่เลิกกันคือเรื่องเดิมเมื่อสามปีที่แล้วที่เลิกกัน ก็คือเรื่องเดิมไม่มีเรื่องอื่นเลย แต่ล่าสุดสาวอั้มนั้นได้โพสต์เพลง เรื่องระหว่างเรา ลงอินสตาแกรม แอสไซ อั้ม พัชราภา ซึ่งความหมายของเพลงนั้นจะออกไปแนวเศร้า พร้อมระบุแคปชั่นว่า เรื่องบางเรื่องเธอขอให้รู้กันแค่เรา มันก็เศร้านะ เรื่องระหว่างเรา เอ พี ทุวชิต ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจจำนวนมาก อาทิ เมื่อถึงเวลาต้องเศร้า ก็เศร้าเถอะค่ะ เศร้าให้พอ แล้วเดินหน้าต่อค่ะ ปล่อยความเศร้าความเหงาให้สุด แล้วเดินหน้าสวยๆ อย่าได้แคร์ เป็นกำลังใจให้นะคะ คนอย่างน้องอั้มเศร้าได้ไม่นานหรอกค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ